อาลีโอสวัสดีครับผมสวัสดีครับลูกสวัสดีครับสวัสดีครับผมนะคะ ให้คะแนนทางไหนนะคะ แม่คุณแม่จ๋าทักมาในไอดีด้านบนเลยนะคะ ปู่ยังไม่อิ่มหรอก <laughs> ปู่เสียสละให้หลานๆน้องลีโอมาแล้วนะคะแม่จ๋าเมตตาน้องนะคะอาลีโอได้หนึ่งร้อยคะแนนเย่เมื่อกี้หนูได้แล้วใช่ไหมร้อยหนึ่งได้อยู่เนาะอาหนึ่งร้อยอาลีโอจากคุณแม่ออยนะคะหนึ่งร้อยอาท่านไหนจะสมทบไหมคะคุณแม่มอบทีเดียว แอปเขียวที่แปะด้านบนนะคะ
เขียวรอบ
อ่าอันนี้นะคะของคุณแม่ออยนะคะ หลังขอบคุณคุณแม่ออยเมตตาให้คะแนนนะคะ หนุ่มโอหนุ่มหล่อนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ลีโอได้หนึ่งหมื่นคะแนนอู้จากไหนแม่ หนึ่งหมื่นหรือหนึ่งร้อย ไหนหนึ่งหมื่นจุดไหน <laughs> ลีโอหนึ่งร้อย อ่ะมีโอได้หนึ่งหมื่นคะแนน คุณแม่ประภาสี ที่ไหนแม่หนึ่งหมื่นว้าว <laughs> ลีโอกี่ปีแล้วสูงมากลีโออายุเท่าไหร่ลูก เอาแคนตาลูปให้ลีโอสองถุงนะคะ คุณแม่วาสนาแคนสองถุง
แคนตาลูปสองถุงกระสุนนึก แคนตาลูปสองถุง
อาลีโออายุเท่าไหร่นะลีโอแคนสองถุงนะคะ เมื่อกี้แม่ให้ด้วย เมื่อกี้แม่ให้ด้วยนะคะ ใช่เขาได้ไปแล้ว
ใส่ถังเลยก็ได้นั่นน่ะถังนั่น
ได้แล้วแม่แม่ของแม่ได้ด้วย มาพอมาให้แล้วถามเขาเมื่อกี้ว่าเขาได้อย่างได้แล้วเขาบอก ม็อบเดี๋ยวนะ
ครับ
อันนี้ให้ใหญ่สมองเสียใจกัน
ครับ ครับ
แม่จ๋าท่านไหนจะปิดหญ้าตรงนี้ก็ได้นะคะ ค่ะกันเกลาไม่มาสอนลูกศิษย์เลย <laughs> ลีโอเท่าไหร่นะลืมแล้วอายุเท่าไหร่นะลูก
โยอายุเท่าไหร่
สามสิบ นี่แหละค่ะแม่เนี่ยของน้าเขาอันนี้เป็นหลาน อันนี้พ่อแม่แม่เขาเสียตั้งแต่เขาอายุได้ขวบกว่าเนาะ อันนี้เขาเป็นโรคหัวใจนะคะน้องอ่าน้องปอเปียะเขาเป็นโรคหัวใจโตตั้งแต่เล็กๆผ่าตัดตั้งแต่ตอนแปดเดือนแต่ก็ดีเขาก็โอเคทุกวันนี้เขาก็แข็งแรงแล้วแล้วแม่เขาก็เสียตั้งแต่เขาอายุขวบกว่าๆแม่เขาเสียตอนตอนสาวๆเลย น้องก็อยู่กับยายนะคะแม่พ่อก็มีครอบครัวใหม่ ตอนนี้น้องก็อยู่กับยายน้องก็เลี้ยงช้างของน้า น้องก็ขยัน น้องก็จะมาทุกวันเนาะจะได้มีคะแนนได้คะแนนทุกวัน
ขายาวแห้งเนาะลิโอน เดาะ
ท่านไหนจะแจกหญ้าเพิ่มนะคะ พี่โอน่ารักน้องควานเขาก็น่ารักนะคะนะนิสัยดี เออก็แบบ มีความคิดดีค่ะ
ขาที่ห้ากับยาวสัก
ถ้าวันไหนว่างจะมาทุกวันอย่างน้อยช้างก็อิ่มควานก็ได้คะแนนกลับบ้านค่ากับข้าว งาสวย ไม่ทราบเลยอ่ะ อันงี้ความสูงเท่าไหร่รู้ไหม ไม่รู้เลย
สามเมตรสามเมตร ได้สามเมตร
ให้คะแนนควานลีโอหนึ่งร้อยว้านะคะขอบคุณค่ะ จากคุณแม่แววนะคะอนุได้ร้อยหนึ่ง
ไอ้จวด
มุสมนึกทำไมไม่เก็บถุงนะแอปริวได้ดี
กล้วยโลเนาะ
ย่าห้ามัดโยนให้ลีโอหน่อยลูก
เปียงเนาะกะโลกล้วยเนาะกะโล
ครับผม
โอเคอันนี้ถ่ายคลิปก่อนนะคะคุณแม่แววให้นะคะแคนตาลูปให้หน้าร้านขอบพระคุณค่ะคุณแม่ไมเว คุณแม่พาออนค่ะขอบพระคุณคุณแม่แววเมตตามอบคะแนนให้หนุ่มลีโอแล้วก็มีคุณแม่แววคุณแม่ไมเวนะคะคุณแม่พาออน กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่จ๋า กราบขอบพระคุณคุณแม่นิด้วยนะคะให้คะแนนด้วยคนละหนึ่งร้อยนะคะขอบพระคุณค่ะ ลีโอมาสองคนใช่ไหม เหลือสามเชือกทางนู้นอาบน้ำอยู่หนู อ่ะโดโดบุญเหลือมาทางนี้วะจะได้ติ๊บกับเขาไหมนั่น
แต่จวดเนี่ยจวดจะมอบกูรอดเลย
อาจะได้ติ๊บไหมอาลีโอมาเอาคะแนนอีกลูกสองร้อยคะแนน
โอ้ ตีปานากับ งัดโตเลย
ทำไมเขายืนโกงอย่างนั้นหรือพื้นไม่เสมอ อาลีโอสองร้อยคะแนนจากคุณแม่นิลูก หนูมาสองคนใช่ไหมเพื่อนอีกคนหนึ่งอ่ะอันนี้จากคุณแม่นิ มาแล้วมาแล้วหนุ่มๆทั้งหลายนะคะ อีกคนละร้อยทุกเชือกอ่ะคนละร้อยทุกเชือกอ่ะ บุญเหลือกับโดโดมารับลูกอ่ะ ใช่ค่ะคุณแม่มีทั้งหมดตอนนี้เหลือสาม
กันเกลาด้วยดิ
กันเกลาไปไหน
บ่อยด้วย
กันเกลายังอาบน้ำอยู่เดี๋ยวกันเกลาด้วยนะคะแม่นี้ กราบขอบคุณคุณแม่นี้นะคะเมตตามอบคะแนนให้ช้างทุกๆเชือกนะคะกราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่จ๋าขอบพระคุณค่ะ
ทำมันด้วยเลย
ให้โดโดด้วยน้ำขวดเหลือยี่สิบจ้ะแม่ น้ำขวดเหลือเยอะนะคะเหลือยี่สิบขวดละยี่สิบ อยู่ในตู้เย็นนะคะแม่จ๋าแช่ไว้ เหมาเลยแม่บี <laughs> แม่บีจ๋า ทำไมเขายืนโก่งๆไม่รู้เหมือนกัน ขอบพระคุณนะคะคุณแม่จ๋าน้องช้างทางนู้นอาบน้ำกันอยู่ฝั่งนี้ก็มีน้ำฝั่งนู้นก็มีน้ำ บ้านนี้น้ำไหลดีนะคะ ให้กี่คนคะคะแนน คะแนนของคุณแม่ก็มีลีโอสอง แล้วก็ช้างอีกสามเออหน้าร้านแคนตาลูปคุณแม่ไมเวเทได้ยังถุงหนึ่ง บุญเหลือเทเทแคน ยังจ้ะแม่
อาฮาริโอเลยเอา
โอเคค่ะคุณแม่เทให้หน่อย น้องเอาน้ำสองขวดลูกไปเอาในตู้เย็นเอาน้ำในตู้เย็นให้หน่อยสองขวดนะคะแม่บีสอง เอาเย็นเย็นมันไม่เย็นใช่ไหมไม่ได้ไปแช่หรอ แช่ใส่ในถังเลยเออให้น้องสองขวด ช้างเชือกนั้นชื่ออะไรนะคะคุณแม่ชื่อโดโด้กับบุญเหลือจ้ะ โยนยาให้สิบมัด อาย่าหน้าร้านสิบมัด คุณแม่มาลี
ไปได้ สิบ
เมื่อกี้สามเจ็ดห้าลบสิบเหลือสามหกห้านะคะย่า เดี๋ยวมีค่ะคุณแม่สามหกห้า กันกลาวมาเอาติ๊บแล้วกันกลาวเมื่อกี้ยังไม่ได้มอบกันกลาวไปอาบน้ำอุ้ยวิ่งมา วิ่งทำไม
โอ้ย โอ้ย โอ้เสีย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 
โอ้เขาวิ่งมานี่ตกใจ โยนหญ้าสิบมัดโยนหญ้าให้เลโอห้า หญ้าลงทั้งหมดสิบห้ามัด ตรงนี้หมดยังสิบห้ามัดคุณแม่ปาออนห้าคุณแม่มาลีสิบ เป็นสิบห้า เขาวิ่งมาเขาอาบน้ำแล้วเขาวิ่งมาเราก็ตกใจ วิ่งมาอย่างเร็ว วิ่งฝุ่นตลบมาเลย สามหกห้า ลดออกห้าเหลือสามหกศูนย์นะคะวิ่งมาว้าว เออลูกสาวใครนะ โดโดได้หนึ่งหมื่นเลยค่ะได้จากไหนคะคุณแม่คุณแม่มอบให้เหรอจ๊ะขอบพระคุณนะคะคุณแม่บัวทองกลับยังยัง ยังไม่มีใครกลับบัวทองตุ้มทอง
เอาบัวทองรายงานตัวก่อนบัวทองมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ยังค่ะ
มานี่ก่อนบัวทองมานี่ก่อนนี่
ให้ขวัญใจสองร้อยค่าลงยา
มาแต่ห้าร้อย
จากชัยภูมิค่ะโอ้ขอบพระคุณค่ะคุณแม่ อ่าคุณแม่ทักมาได้เลยนะคะลีโอ ไม่รู้เดี๋ยวรอคุณแม่ก่อนนะคุณแม่ให้หนึ่งหมื่นคะแนน เดี๋ยวรอก่อน <laughs> คุณแม่บอกว่าให้ลีโอหนึ่งหมื่นคะแนนว้าว คุณแม่ประภาสีนะคะ ย้ายกลับแล้วจ้ะ สรุปว่าเมื่อกี้ใครได้เท่าไหร่ ขวัญใจสองร้อยแล้วก็กันกลาวเมื่อกี้ยังไม่ได้มอบอ่ะกันกลาวมาติ๊บจากคุณแม่นี้ จากขวัญใจมาสองร้อยจากคุณแม่ซี
บัตรใจประชาชน
ผมละอันนี้ไม่รู้นะคะเดี๋ยว
คุณแม่อย่าลืมผมเด้ออันนี้กันกราว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจก
สองร้อยนี่กันกราว
ตุ้มทองบัวทองเออสองร้อย
บัวทองบัวทองอันนี้
สองร้อยให้ขวัญใจ
สองร้อยให้ขวัญใจ
แม่ค้าแจกถูกไหมนี่กันกลาวเมื่อกี้ของคุณแม่นี้กันกลาว
กันกราวร้อยหนึ่ง
กันกลาวร้อยหนึ่งขวัญใจใจจากคุณแม่ซีเดี๋ยวบัวทองตุ้มทองคนละร้อย
กันกราวกันกราวกันกราวเฮ้ย บัวทอง
อ่ะตุ้มทองมาเอาตังค์ย่าคนละสิบ
บัวทองตุ้มทอง บัวทองตุ้มทองคนละร้อย
อืมย่าคนละสิบ
ยาอีกคนละสิบ
ย่าคุณแม่โยนย่าอยู่ นี่นี่นะคะอ่ะเดี๋ยวถ่ายให้ครบนะ
ครับกราบขอบคุณสาธุบุญกับคุณแม่ซีด้วยนะครับ
เดี๋ยวเด้อ กราบขอบพระคุณคุณแม่ซีเมตตาคะแนนให้นะคะขวัญใจคุณแม่นี่นะคะให้
ซี
กันกลาวบัวทองก็ตุ้มทองเพิ่มเติมนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับแม่ซีครับขออายุมั่นขวัญยืนนะครับขอบคุณครับ
อ๋อขวัญใจย่าเหรออ่ะย่าคนละสิบมัดตุ้มทองกับบัวทอง
คนละสิบมัดตุ้มทองบัวทอง
ขวัญใจสองร้อยย่าค่าลงย่าโอ้เอาให้ตังค์เขาไปแล้วไม่เป็นไรหรอก
ยาคนละสิบสิบ โอ้ โกโก้ลงยาอีกยี่สิบ
จ้าคุณแม่มาเลย
คนละสิบนี่
ยาลบออกยี่สิบเหลือสามร้อยสี่สิบ คุณแม่ซีปอให้ตังค์ขอไปแล้วอ่านผิด
ฝากชายเพิ่มในเด้อคุณแม่
ปออ่านผิด
เออคือผมอยู่ข้างหน้านะ
ข้างหน้าพระสิกาคุณเห็นบ่
เปเล่เปเล่หนึ่งร้อยคะแนน
โอ้พี่เป้พี่เป้
อ่าหนุ่มมั่นล่ะหนุ่มมั่นล่ะไปนั่งอยู่ข้างหลังแม่เขาไม่เห็นหน้านะ อ่าหนุ่มมั่นล่ะ
ฝากชายเพิ่มในเด้อคุณแม่
เปเล่เปเล่ อ่ะแม่จ๋าท่านไหนยังอ่าเปเล่พิเศษหนึ่งร้อย เมื่อกี้ม่อนได้ยังรุ่นเดียวอยู่หน่อยโอ้ยังเนาะได้แต่ช้างเนาะ
พี่เป้หนึ่งร้อยคะแนน
เปเล่คุณแม่ประภาสีจ๋าคุณแม่ทักมามาในแอปเขียวได้นะคะ อันนี้เปเล่จากแม่บีสองกราบขอบพระคุณแม่บีสองเมตตาให้หนุ่มเปเล่นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
เอออันนี้ตั้งนานแล้วมาตั้งแต่กี่โมงแล้วยังไม่ได้สัก
เอ้า อันก็จัดละ
ยังค่ะคุณแม่ผลไม้ยังไม่มีใครได้
ก็มา
ได้แต่ผลไม้บัวทองได้สองถุงเมื่อเช้านี้ จากคุณแม่ บัวทองบัวทองนะคะได้จากเอ๊ะ
ยา ยานี่ ยาเจ็บ
เราถ่ายคลิปไปแล้วบัวทองคุณแม่ไม้นะคะได้ไปแล้วบัวทอง
ยายังไม่ได้เอาไปไม่ใช่บอก ยายบัวลอย ไปรถไปแล้ว